วันนี้ครอบครัวของเราก็กำลังจะไปเยี่ยมคุณยายของอาริฟค่ะ คุณตาเนี่ยแกก็เพิ่งจะเสียไปได้ไม่นาน ประมาณ1 ปีครึ่งแล้ว คุณตาแกรักแล้วก็เอ็นดูกล้วยมากๆเลยนะคะ ตอนแกเสียเนี่ยกล้วยเสียใจมากๆเลย ตอนนี้ลูกๆหลานๆก็เลยจะต้องมาเยี่ยมคุณยายแกบ่อยๆค่ะ กลัวแกจะเหงา ถึงบ้านคุณยายแล้ว ตึกสีเหลืองๆนี่เลย นี่ไงคะ คุณยายของพวกเรา มีการแอบมาดูด้วยว่าใครมาบ้านฉันกันนะ บ้านของคุณยายเป็นตึก2ชั้น ชั้นแรกแกปล่อยให้คนเช่า ชั้นที่2เก็บไว้อยู่เอง ส่วนชั้นดาดฟ้าเอาไว้เก็บของแล้วก็นั่งเล่นชมวิวได้ วันนี้ฝนตกด้วยล่ะค่ะ อากาศหนาวมากๆเลย อากาศมืดครึ้มแล้วก็อึมครึม เข้ากับอารมณ์ของน้องคนเล็กสุดๆ วันนี้น้องคนเล็กอารมณ์บ่จอยค่ะ สาเหตุก็คือพ่อกับแม่ไม่ให้เอาแท็บเล็ตมาบ้านคุณยายด้วย เพราะกลัวว่าน้องจะเล่นแต่แท็บเล็ตแล้วก็ไม่ยอมสนใจพูดคุยกับคนอื่น คุณตากับคุณยายมีลูกๆด้วยกันทั้งหมด4คน เป็นหญิง3กับชาย1แล้วที่มาเยี่ยมคุณยายในวันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของลูกสาวทั้ง3คนค่ะ พอมาถึงกันแล้วก็ตรงไปห้องรับแขกกันเลย พวกเรามาถึงเป็นครอบครัวที่2ต่อจากครอบครัวพี่สาวคนโตของแม่ย่า แม่ย่าจะเป็นน้องคนรองค่ะ แล้วก็ครอบครัวที่3ที่มาถึงนี่เลย ก็คือลูกสาวคนเล็กของคุณยายค่ะ ที่ไม่ได้มาในวันนี้ก็จะเป็นลูกชายคนที่3แต่ถึงจะมากัน3ครอบครัวหลานๆก็ยังมาไม่ครบอยู่ดี แต่ก็ทยอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาละค่ะ ขนาดมาแค่เนี้ยคนก็ยังเยอะจนต้องเอาโซฟามาเสริม ที่พวกเรามาเยี่ยมคุณยายก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลย นอกจากพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยกัน หลังจากนั้นก็จะต้องทานอาหารเย็นตบท้ายด้วยดื่มชากาแฟแล้วก็ของหวาน ถึงจะเป็นอันเสร็จพิธีดูค่ะน้องชายคนเล็กตอนนี้ก็เบื่อถึงขั้นสุดเพราะไม่มีอะไรจะเล่นกล้วยก็เลยบอกน้องว่าให้เอาโทรศัพท์ของกล้วยไปเล่นก่อนก็ได้ น้องก็เลยเดินมาทำท่าเก้ๆกังๆจะเอาหรือไม่เอาดีนะแต่ก่อนจะเอากล้วยก็บอกให้น้องขอบคุณครับก่อนน้องก็ทำนะคะน่ารักมากพอได้โทรศัพท์แล้วน้องก็เอาไปเล่นใกล้ๆพี่สาวเลยนี่ก็จะเป็นลูกสาวของน้องคนเล็กของแม่ย่าค่ะน้องเนี่ยติดพี่สาวคนนี้มากเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเล็กๆตอนนี้ทั้งสองคนก็เริ่มเบื่อก็เลยพากันออกไปซื้อขนมที่ร้านค้าแถวๆนี้ก็ธรรมดาเนาะที่เด็กเขาจะเบื่อจะให้มานั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันตลอดมันก็ไม่ได้ขนาดกล้วยยังเบื่อเลยค่ะเพราะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องกล้วยเนี่ยยังคุยภาษาตุรกีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พูดได้ก็แค่คุยพื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นแล้วก็พูดได้ในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเวลาไปซื้อของที่ตลาดกับในร้านค้ามาร์เก็ตกล้วยก็จะสามารถพูดคุยสื่อสารกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนขายได้ค่ะนี่ค่ะมาดูงานอดิเรกยามว่างของคุณยายแกเอาเสื้อกั๊กที่แกถักไว้มาโชว์ลูกๆค่ะนอกจากเสื้อกั๊กแล้วแกก็ยังถักเสื้อคอเต่าผ้าพันคอหมวกถุงเท้าแล้วก็อื่นๆกล้วยไล่ไม่หมดหรอกค่ะคนที่ชอบถักเท่านั้นถึงจะเข้าใจผู้หญิงตุรกีที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนส่วนใหญ่ก็จะมี skill การถักนี้ทั้งหมดเพราะว่าเมื่อก่อนผู้ชายคือหัวหน้าครอบครัวทำงานนอกบ้านเป็นหลักผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่พอยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปผู้หญิงก็ได้รับการยอมรับในความสามารถมากขึ้นตอนนี้เราก็เลยจะเห็นผู้หญิงตุรกีทำงานนอกบ้านกันเยอะกว่าแต่ก่อนเลยล่ะค่ะทำให้ผู้หญิงยุคใหม่ ทำงานฝีมือในลักษณะนี้ลดน้อยลงเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นผู้ชายส่วนใหญ่ก็ยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานนอกบ้านเหมือนเดิมค่ะกลับมาที่คุณยายก่อนค่ะนอกเรื่องไปเยอะตอนนี้คุณยายแกก็ยังถักไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวพอแกถักเสร็จแกก็จะเอามาแจกจ่ายลูกๆหลานๆอีกทีนึงก็คนมันว่างแล้วก็มีใจรักอะนะทำไงได้ล่ะน้องชายคนเล็กกลับมาจากซื้อขนมก็เริ่มเบื่ออีกแล้วปกติเวลาน้องอยู่บ้านก็จะออกไปเล่นกับเพื่อนๆในซอยบ้านใกล้เคียงตามประสาเด็กไม่ก็เล่นแท็บเล็ตวนไปพ่อกับแม่ก็ทำถูกแล้วล่ะค่ะเพราะถ้าปล่อยให้น้องเล่นแต่แบบนั้นมันก็จะไม่ดีเลยก็เห็นด้วยมาดูในครัวกันค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเตรียมอาหารแล้วมาดูกันว่าเรามีอะไรให้ทานบ้างนี่เลยอย่างแรกก็จะเป็นเบอร์เรกไส้ผักโขมบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้กล้วยชอบมากอย่างที่2ขนมปังลูกเล็กๆนี้ชื่อว่าโพจาส่วนเมนูอื่นกำลังทำอยู่ระหว่างที่รอคุณแม่คุณป้ากับคุณน้าทำอาหารอยู่นั้นอาริฟกับคุณพ่อก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าเพื่อมาขนเอาไม้ที่เมื่อก่อนเคยใช้ทำฟืนเพื่อให้ความร้อนในช่วงหน้าหนาวแต่ตอนนี้บ้านของคุณยายไม่ต้องใช้ฟืนแล้วค่ะคุณยายก็เลยบอกให้พ่อปู่เนี่ยมาเอาฟืนไปเลยพ่อปู่แกก็ดีใจใหญ่เลยค่ะเพราะแกจะเอาไปไว้ใช้ที่บ้านที่ทะเลฟืนก็เยอะอยู่พอสมควรเก็บไปเก็บมาได้4กระสอบเลยล่ะค่ะตอนนี้ตุรกีก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่ก็ยังหนาวมากอยู่เลยบางวันแดดออกบางวันฝนตกแต่ฝนก็จะตกซะส่วนใหญ่พอฝนตกทีไรก็จะหนาวมากทุกทีวิวบนดาดฟ้าบ้านคุณยายก็จะเห็นภูเขาอูรูด้าด้วยล่ะค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูปล่องไฟแบบโบราณที่เอาไว้ใช้ทำความร้อนในสมัยก่อนตอนที่คุณตากับคุณยายยังเป็นหนุ่มเป็นสาวจะก่ออิฐเป็นปล่องแบบนี้เพื่อเอาไว้ระบายควันแต่ก็ไม่ได้ก่อยาวลงมาจนถึงในตัวบ้านเห็นรูที่ปิดไว้นั่นไหมคะเมื่อก่อนจะต่อเป็นท่อเหล็กลงมาค่ะแต่ทุกวันนี้คุณยายเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องปรับอากาศปรับได้ทั้งร้อนและเย็นกลับขึ้นมาบนดาดฟ้าก่อนค่ะน้องคนเล็กทนเบื่อไม่ไหวก็เลยขึ้นมาเล่นบนนี้กับพวกเราแทนกล้วยกับน้องคนเล็กก็จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกันซะส่วนใหญ่น้องเป็นเด็กฉลาดค่ะตอนไปโรงเรียนน้องก็จะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเป็นพิเศษเพื่อเอามาไว้ใช้พูดคุยสื่อสารกับกล้วยเห็นไหมคะน้องน่ารักมากไม่ให้กล้วยรักได้ไงมาดูในครัวกันค่ะตอนนี้อาหารของพวกเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วขออวยก่อนเลยนะคะว่าสาวๆบ้านนี้ทำอาหารกันอร่อยทุกคนกล้วยเนี่ยเจริญอาหารทุกครั้งที่ได้มากินเลยทีเดียวแถมยังไม่มีใครขัดเวลากินอีกด้วยยิ่งบอกว่าอร่อยเขาก็ยิ่งเติมให้แหมไม่กลัวลูกสะใภ้หลานสะใภ้อ้วนเลยนะหนุ่มน้อยก็เข้ามาก่อกวนอีกแล้วเย้ ในที่สุดเราก็จะได้ทานอาหารกันสักทีกล้วยเนี่ยหิวจนไส้กิ่วหมดแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะมานั่งล้อมวงกันทานอาหารแบบนี้เลยค่ะอาหารเนี่ยหน้าตาอาจจะดูง่ายๆบ้านๆแต่รับรองเลยค่ะว่าอร่อยสุดๆไปเลยและเครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นชาดำของตุรกีอาหารพร้อมแล้วทุกคนมามานั่งล้อมวงกันเลยตอนแรกกล้วยก็แอบกลัวว่าจะนั่งกันหมดหรือเปล่าเนี่ยก็คนมันเยอะซะขนาดนี้แต่พอนั่งจริงๆก็กระเถิบกระเถิบกันหน่อยมันก็นั่งได้ซะงั้นก็โอเคอยู่มาค่ะมาเริ่มทานกันเลย เริ่มจากแจกอาวุธประจำกาย นั่นก็คือช้อนส้อมมาค่ะ มาเริ่มจ้วงไปพร้อมกันเลยพวกเรา ที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือมาคาน่าสลัดอร่อยสุดๆ กินแล้วสดชื่นมาก มาดูนี่ค่ะ ขนมปังอันนี้ ตอนแรกกล้วยก็นึกว่ามันจะไม่อร่อย เพราะมันดูแห้งๆ ที่ไหนได้ อร่อยมาก กล้วยกินไปหลายอันเลย ดูไว้นะคะ ถ้าใครคิดจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีต้อง strong แค่ไหน หลังจากที่พวกเรากินอิ่มกันแล้ว เราก็มานั่งเม้าท์มอยกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังพูดถึงเรื่อง UFO กล้วยเล่าให้พ่อปู่ฟังว่าที่ไทยออกข่าวด้วยว่าเห็น UFO ที่ตุรกีกล้วยก็เลยถามทุกคนว่าเชื่อไหมว่า UFO มีจริง แต่ทุกคนก็ไม่มีใครเชื่อเลยค่ะ แต่กล้วยกับอารีฟเราเชื่อนะคะ จักรวาลนี้มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าที่จะมีสิ่งมีชีวิตแค่พวกเราเท่านั้น หรือทุกคนคิดว่ายังไงคะ มาร่วมพูดคุยออกความคิดเห็นกันได้นะ แล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องแยกย้ายกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก่อนจะกลับคุณยายก็มาแบ่งฟักทองให้พวกเราด้วย ฟักทองที่ตุรกีลูกใหญ่มากๆ ที่คุณยายกำลังแบ่งให้เนี่ย ถือว่ายังลูกเล็กนะคะ ยังมีลูกใหญ่กว่านี้อีก แต่เนื้อเขาจะไม่แน่นเท่าฟักทองไทยค่ะ ยังไงกล้วยก็ชอบฟักทองไทยมากกว่าอยู่ดี ก่อนกลับคุณยายก็ลงมาส่งพวกเราด้วย ลาไปพร้อมคุณยายเลยนะคะ บ๊ายบาย